ทำไมเงียบอ่ะ
เงียบอะไร
พูดสิ พูด
ไม่พูด ไม่พูดนะ
ไม่พูดอ่ะไม่พูดก็ไปเริ่มเลยว่ะ
ไปไหนเริ่มจากตรงไหน นำไปนำไป
นำอะไรวะไปไป
อันนี้ไงเอาอันใกล้กัน
อันนี้มันใกล้แล้วเหรอทำไมดูในแมปมันใกล้กว่า
ไม่รู้วิ่งมาแล้วก็ใกล้กว่าดิวะ
นั่นเองดูปืนก่อนนะเฮียกูบอกแล้วกูมีแต่ลูกไอเนี่ย
เปิดแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ ตายหนึ่ง
กูยิงตรงนี้
ตายสองเอ้ยตัวอะไรกระโดดใส่กู
ตัวเฮียไง นี่กูช่วยมึงอยู่ไอ้สัตว์
อ้าวลาดกูเฉย
เขาเรียกว่าช่วยจาก
ระยะไกล
เหนื่อยอ่ะตรงนี้เขาว่าจะมีของตก
เจ้ยมันมาหากูอีกแล้ว
แม่งอะไรกันไม่รู้โล่แล้วเถอะ
เออ เฮ้ยหลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
ไหนดีตอนเอ้ยหมดแล้วเหรอป้าไปจุดนึง
อะไรวะแล้วของอ่ะ
กูเห็นกูไม่ได้เก็บอะไรมาเลยนะ
อ้าว แล้วของอยู่กับใครอ่ะ
ของอะไรอะ
เอ๊ะได้อะไรมา เกาะ
ยังไม่ได้หาเหวอะไรเลย กูไม่เก็บด้วยเกาะกาก
เอาปะล่ะ
เกาะกากกูบอกเลยแหละ
เห็นแล้วเหรอ
ไป เห็นแล้ว
เออแล้วกดเก็บของเร็วๆยังไงวะ
กด E ค้างไง
มึงแม่งไม่บอกกูปล่อยกูกดคลิกรัวๆตั้งนาน
กูเพิ่ง กู เพิ่งรู้ว่าไม่นานมานี้เอง อืม
โอ้โหมารัวๆเรื่อยๆมาเรียง
ไปจบไปส่งภารกิจ
ๆอ่ะเสร็จแล้วเหรอ
นี่แหละกูบอกแล้วมันสั้น
แค่นี้นะ
นี่แหละภารกิจเสริม
โอ้โหเดี๋ยวแถมให้เลย
แต่ไม่สัตว์เลย
แถมดิภารกิจมันสั้นอ่ะ แถมภารกิจหลักให้
นี่มันเรียกว่าแถมใช่ไหมเนี่ยคุยแป๊บ
แถมแล้วแถมกูแล้ว รับก่อนอ้าวได้แล้วนี่หว่าได้อะไรอ่ะเอ้ย AK
AK เนี่ยเขาเรียกว่า AK วะ
เออกูได้ AK มันเนี่ย AK
ไหนของมึงไหน
นี่ไง AK
เฮ้ยทำไมกูได้ปืนเลยเนี่ย
อ่อนไงคนอ่อนได้ปืนงั้นแหละ
มึ งลองยิงดิ
ไม่ยิงเปลืองกระสุน
อาจจะ
ยิงทำไมเลอะเทอะ
ไม่ใช่อีกแล้ว
เออเลอะเทอะ
ไปต่อดีกว่า
เอามายิงให้ดูก็ได้สงสาร
ไป เปลี่ยนภารกิจแป๊บ
เปลี่ยนทำไม
เอาหลักดีกว่ามาเล่นหลักกัน
เดี๋ยวแล้วภารกิจเสริมอีกอันหนึ่งยังไม่ได้รับเลยรับตรงไหนอะ
ไหนวะ
มันมีอีกอันหนึ่งยังไม่ได้รับอะ
ตรงไหนอ่ะ
What happened to Helena Pierce เออช่างมันเถอะ
ไหนไม่หาแคปแท็บปะเนี่ย
แคปแชร์ไปก็
อืม
ไอแคปท็อปกูนี่เอง
เก็บท็อป เออ มีเกียรติฟังมันบ่นวะ
รำคาญ โอ้นี่ไงที่แต่งตัว
ตรงนั้นแหละที่แต่งตัว
แต่งตัวแป๊บ
แล้วจะมันบ่นเฮียอะไรวะเนี่ย
ใครบ่น
ไอ้ตาแดงเนี่ย
เราต้องมีธีมเป็นของตัวเองเว้ย อยากใส่ชุดสีอะไร
กูใส่สีแล้ววะเนี่ยใส่สีดำ
ดำเหรอ
ดำเทาๆ
เอ้ยโอ้โหอันนี้เท่แต่ใส่ไม่ได้
DLC ใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่ DLC มันต้องซื้อเสริมเว้ยโคตรแพงราคา
ไม่มีตังค์
กูก็เหมือนกันแหละ
อยากได้ผู้สนับสนุนอยากได้สปอนเซอร์
มันอยากได้สปอนเซอร์เอามากินออกกำลังกายได้ไง
ใช่ขวดละ10 บาทถุย
ไม่มายังไหนหนุ่ม
เดี๋ยวเลือกสีอยู่
เลือกนานเนาะ
นี่ไงแล้วไป อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างนั่นเลยเฮ้ย
รีบเหรอ่ะ
เดี๋ยวกูส่องเก็บก่อนเลย
อย่าเพิ่งรอกูด้วย
แตก
เดี๋ยวกูก็ได้ของ อย่างนี้แหละทำตัวอย่างนี้แหละ
มันตัวยังไงวะ
ชอบแซงเพื่อนอย่างเงี้ย
แซงอะไรไม่ได้แซง
กูไม่ได้ของ
กูไม่กู
กูอยากได้ของบ้าง
เก็บด้วยใครยิงกู
โอ้โหปืนโคตรสาย
ถ้ากูปืนอะไรวะยิงแม่งเลย อะไรเนี่ยภารกิจอะไรมาไม่รู้
ทุบหัวทุบหัว เก็บตังค์ มีเลือดไหม
มีอ่ะตรงกล่อง
ขอเลือดหน่อยได้ไหม ขอเลือดหน่อย
เดี๋ยวของมายัง
ได้แล้ว
แล้วนึงเปลี่ยนปืนก่อนแม่ง
กล่องเปิดเก็บหมด รู้สึกได้ว่า AK ไม่โอเคเลย
AK อ่ะมันก็ K ไม่ใช่เหรอ
ไม่โอเค
ไอ้กูส่องก่อนไม่เพิ่งเข้ามานะเว้ย
มัน AK อย่างเดียวมันไม่โอเค
เดี๋ยวเข้าไปนะเว้ยกูส่องก่อน
สอยแล้ว
เดี๋ยวทำภารกิจมันเปลี่ยนล่ะเปลี่ยนแป๊บ
เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนดิ
ไม่มันเปลี่ยนเอง เปลี่ยนเหมือนเดิมละ
Defense Cap ครับ Cap ครับอยู่ไหนวะ
ในฐานโจร
แคปแท็บนี่ก็รีบแล้วเกิน
แคปแท็บมึงเรียกแคปท็อปไอ้เหี้ย
แคปท็อปไอสัตว์
แคปแท็บไหมเหรอ
แคปท็อป
แคปแท็บ
คล้ายๆแล็ปท็อปอะแปลว่าโน้ตบุ๊ก
แล็ปท็อปที่มันเขาไว้ ทดลองอะไรอย่างงี้ป่ะ
หน้าห้องแลบไหมล่ะ หรืออะไรวะกูไม่รู้อ่ะ
ก็ห้องแลบไปแล้ว
ช่วงนี้กูโง่
โอ้ยกูก็โง่กูไม่ได้เรียน เดินยิงก็เฟี้ยวเลยนะมึง
โอ้ยเจ็บ
อยู่ไหนวะอีกตัวนึง
ข้างบน
กระทืบดิ ได้เลยมา อุ้ย ปืน43โดดยิงเลย อุ้ยใครยิงถังระเบิดไอ้เหี้ยเกาะแตก
ใครยิงล่ะโอ้โหช็อตจะตายแล้ว
อุ้ยของ
ตั้งตั้งตั้ง
อ๋อ
ตรงนี้ร้อน
อ๋อใช่มันเดือนเมษาไม่ร้อนก็บ้าละ
นั่งเปิดแอร์เล่นคอมแล้วสบายใจ
ไปต่อกัน
อย่าเพิ่ง รีบไปไหนวะ ไม่กะให้เก็บของเลยใช่ไหม
ก็เข้าไปคุยกับไอ้แคปแท็บก่อนเดี๋ยวค่อยเดินเก็บ
ไม่คุย แท็บพูดมาก
โอ้โห
เพอร์เจอร์ครับแท็บ โอ้โหไปเร็วนะกล่องเนี้ย
ไปไหนวะกล่องไหนวะ
กล่องข้างบนเนี่ยไปเร็วเนาะ
เร็วดิ โอ้ยเชี่ยกูตก
ยินดีด้วย
แล้วเด้อ
ไม่ช่วยด้วยเอาดิ
มึงจะช่วยกูยังไงวะ
ก็ไม่ช่วยนะ
โหนึกว่าเดินไกลชิบหาย
เอคงเอเคอะไรไม่ใช้แล้ว
วิ่ง
ใช้ปืนสั้นดีกว่าปืนสั้นไอ้นี่กว่า
เออปืนสั้นแม่งโกงใช่ใช่
นี่เก็บมาใหม่ปืนสวยไหม
เป็นไงวะ ยิงลองยิงดิ ดูของกู
เก็บด้วย ปืนสั้นนะไปปืนสั้น
กูปืนสั้น โคตรรัวแล้วปาล์มแล้วปืนระเบิดอ้าวคัดซีน
อ้าวเจอบอสอีกแล้วเหรอ โอ้โหเจอบอสแม่งทุก map เลย
บูม
เล่นยังไม่ทันเลยบอสบูม
บูม
and his brother
ไหนมึ
น้องของมันเนี่ย
งเก็บของเหรอ
เก็บตังค์
เก็บตังค์
เออโอ้โหเต็มหน้าเลย มันมาแล้วแม็กมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โห
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นีู่
ก ยิงป้อมปืนก่อนเลยสัตว์
เออ
ว่าเปลี่ยนปืนอ่ะ
เอาตัวใกล้ก่อนดีวะ
ปืนนี้แม่งทิ้งแมปไอ้ทิ้งไอ้นี่วะไม่ชอบเลย ทิ้งแม็ก
เออ
แล้วเกาะกูแตกได้ไงเนี่ย ไหนมันอยู่ไหนวะ
แหมถ้ามันจะโยนระเบิดมารัวๆขนาดนี้
มันไม่ได้โยนมันยิงมา
มันยิงระเบิดเหรอ
นี่ ดูป้อมปืนนี่ห่าง
ช่วยด้วยจะตายแล้ว
ยิงอยู่
เอออะ ล้มแล้ว
ล้มไหนวะ มึงไปล้มไปตรงนั้นน่ะ
ใกล้ๆเลย
แม่งยิงสวนมาทำไมโอ้ย
ยิงอยู่เออ
แม่งยิงสวนน่ะ โอ้
อะไรเนี่ย
มันยิงอ่ะ
นี่กูจะฟื้นวันนี้เนี่ย
มึงเดินหลบมาดิเรื่อยดิ
หลบหายแล้ว
แต่มึงยิงให้ตายไปยิงให้ตายไป
ยิงแม่ง มันยิงไม่โดนเลย เอาเลือดให้กูดิล่ะ
กูยังไม่ได้เก็บเลือดเลยนะ
ระเบิดกดไงวะลืม
กด G หนุ่มมายิงป้อมปืนต่อเลยสัตว์ อะไรล่ะ เออไหนวะ
เหี้ยหากล่องไม่เจอ
กูใช้ปืนอะไรดีวะเนี่ย
เออ ไพโชเหรอฮะไพโชไพโชเหรอเอามีดสับเอามีดสับ
อ้าว มึงกิ้งไปนอนงั้นเหรออยู่รอดไหมเนี่ย
รอดอยู่
ยิงป้อมปืนให้แตกเลยสัตว์แตกแล้ว ไอ้ยิงตัวแม่งอีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอไพโชมึงจะอะไรนักหนากูเนี่ย
ยิงบูมยิงบูม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเลือดกูหมด ขอหาเลือดเก็บแป๊บ ทำไมไม่มีเลือดแล้วมีแต่ตังค์
ปาระเบิดแม่งสามอุ้ยตายอ้วตายเพราะระเบิดกู
ลุกยังอ่ะ
ลุกแล้วกูปาระเบิดอัดมันแล้วกูก็ชนะเลย
เออ เออดีดีดีทำดี
ระเบิดอะไรวะเนี่ยมันแรงจัง เวล5แล้ว
มีของอะไรแบ่งไหม มีของอะไรแบ่งฉันไหม
ในนี้อ่ะเอาไปเลยกูไม่เก็บสักกระบอกอะไรนะอ่ะ
ทำไมไม่เอาอ่ะ
กูไม่อยากได้
ไหนบอกไม่เก็บไง
นู่นตู้นู่น
ไม่ต้องเก็บทุกอย่าง ไหนตู้ไหน
มา
อ๋อเห็นแล้ว มันคืออะไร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  เก็บหมดแล้วก็มาเทียบ
เว้ย
โอ้โหปืนดีปืนดี
ได้ skill มาไหมวะลืม ครับ
ของดีของดี
skill ตัว
มีของดีของดี
มึง skill โกงไอ้เหี้ย ป้อมปืน
skill อะไรวะใช้ไม่เป็น ทำไงอ่ะ กดไงอ่ะ
กด F ไปยิงปืนดิ
กดเลยได้ไหม
ไปยิงปืนดิกดเลยก็ได้ไปไปยิงเอ้ยไปเล็งตรงนี้ก่อน เอาป้
ตัวไหนขึ้นไงอ่ะ
อมปืนมาเล็งตรงนี้ ไม่ใช่เอา skill มึงมาเล็งตรงนี้
ตรงไหน กูยิงประตูแล้ว
อ่ะยิงไป
กูเป็นกองกลางกูต้องยิงประตู
ยิงดิ เอาก
ไอ้เหี้ยเรียกมันเดี๋ยวเดี๋ยวนะวาง skill วาง
ด F เออ
skill วาง skill
เออ
อยากใช้อยากใช้
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวยสวย ยิงแล้วเดี๋ยวกูรอดู
แล้วยิงไงอ่ะ
กดยิง ป้อมแตก
โอ้เท่เท่เท่ ป้อมพัง
ยิงไปกูรอ
ไม่เป็นไร โอ้ศพบิน ไป บุ้ม
ไม่บูมเนี่ย
กระสุนมันรีช้า
แม่งเยอะว่ะยิงไปเรื่อยๆเลย
ตูม ตูม กูเห็นมีศพบินด้วย
ใช่สอบเบนสอบเบน
ตูม ทำไมกูไม่ได้ตังค์วะ นี่เนี่ย หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดเร็วจังวะ
โอ้เฮียมึงยิงไปเยอะแล้วนะ
นิดเดียวเอง
เร็วๆเดี๋ยวกูรอ
ใจเย็นเดี๋ยว กองปืนแล้วเก็บหมดเอาไปขาย
เฮ้ยมันขึ้นอันนี้ใหม่แล้วว่ะ แมปใหม่
อะไรใหม่
จะหยุด จะหยุดเลยไหม
แม่มาแล้วเหรอ หยุดไหม
หรือว่าต่อให้จบเลย
แมปใหม่แล้วเปิดแมปแล้ว
ฮะ ยังไงดีเพื่อน
จบก่อนก็ได้
คำ
จบฉากสวยๆหน่อย
บอกเลย
เฮ้ยปืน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 
บ๊ายบาย จบด้วยเรือแล้วกันนะเดี๋ยวกูส่งเรือให้
จบฉากสวยๆหน่อยขอหล่อๆ เดี๋ยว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 ขออยู่ในเฟรมหน่อย
นั่งได้ไอ้กูเดี๋ยวกูนั่งเดี๋ยวมึงหันหน้าทางนู้น หันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป มึงหันหลังไปหันหลังไป
หันหน้าหาเรือ
บ๊ายบาย